อืมสบายสบายไหมลูก อ่ะสบายกันไหมคะแม่แม่ก็สบายนี่เลยนะคะวันนี้นี่เห็นแบบนี้ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเบาะอุ้มน้องดีกว่านะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยความที่เราก็เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะ นี่น่าจะเป็นคลิปแรกในการแบบว่าทำ ผลิตภัณฑ์คุณพ่อคุณแม่ อ่ะนี่นะคะจะบอกเลยว่าเห็นไหม การอุ้มน้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเซฟว่า กลัวไม่กล้าอุ้มโดยเฉพาะคุณพ่อเนาะแรกๆอาจจะมีความเก้ๆกังๆจัดท่าจัดทางไม่ถูกแต่ว่าวันนี้ค่ะเซฟมีตัวช่วยซึ่งก็คือโอ้ตายแล้ว มีเสียงคำรามเป็นการบอกว่านอนสบายมากนะคะน้องอาจจะเป็นการสื่อสารกับเรานะคะ น้องฮาซันตายแล้วดูสิคะนี่เลยนะก็คือ น้องน้องเขาอายุตอนนี้ก็คือสองเดือนนะคะสำหรับลูกลูกน้อยของคุณพ่อแฮร์รี่แล้วก็คุณแม่เซฟนะคะชื่อว่าน้องฮาซันตอนนี้น้องสองเดือนแล้วก็คือสามารถที่จะนอนเบาะตัวนี้ได้สบายๆเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะหลังจากที่เราได้ลองใช้กันดูแล้วว่าอืมมันช่วยเราได้มากจริงๆคำรามไม่หยุด <laughs> มาเดี๋ยวเอาน้องไปส่งเข้านอนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเบาะกันว่าเบาะตัวเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างค่ะไป มาค่ะมาต่อกันนะคะสำหรับที่วันนี้จะมารีวิวแนะนำพ่อพ่อแม่แม่มือใหม่ทั้งหลายนะคะก็คือนี่เลยเบาะรองนะคะสำหรับน้องๆเด็กทารกของเรานะจ๊ะก็เรียกได้ว่าเป็นเบาะรองอุ้มนะคะหรือว่าเบาะรองให้นมเบาะรองกล่อมคือทำได้หลายหน้าที่เรียกกันง่ายๆว่าเป็นตัวช่วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายนะโดยส่วนตัวเนี่ยคือได้ลองใช้แล้วแล้วก็เลือกมาเป็นแบรนด์นี้นะคะ Alpremio นั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยคือเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะเป็นแบรนด์สัญชาติเกาหลีนั่นเองเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยในคุณภาพมาตรฐานเขานะก่อนที่เราจะซื้อหรือว่าก่อนที่เราจะมาใช้กับลูกน้อยของเราเนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษาหาข้อมูลมาก่อนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือสิ่งแรกเลยที่ชอบแล้วก็ตัดสินใจที่จะหามาเป็นตัวช่วยนะคะกับพ่อพ่อแม่แม่อย่างเราๆเนี่ยก็คือว่าลูกเนี่ยมีอาการโคลิกหนักมากใครที่แบบว่ามีลูกเป็นโคลิกจะรู้ว่าลูกเราเนี่ยจะร้องหนักมากร้องบ่อยร้องถี่ร้องตลอดเวลาร้องแบบไม่มีสาเหตุนะซึ่งอันนี้นะคะเขาบอกว่ามีการช่วยมีส่วนช่วยลูกนะคะในเรื่องของช่วยลดการเป็นโคลิกได้นะแต่จะมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่ตัวเด็กแล้วก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะสำหรับจุดๆนี้นะไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันสามารถช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะนั่นมันก็เวอร์เกินไปนะจ๊ะแล้วนอกจากนั้นค่ะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดกันก่อนเลยเริ่มกันก่อนนะคะที่ดีไซน์ของเขานะนี่อยากให้ดูกันเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะดีไซน์ตัวนี้เนี่ยนะคะที่เป็นเบาะรองของ
Okay.
Alpremio เนี่ยนะก็คือว่าเขาจะมีเห็นไหมมีการแบบว่าเอียงโค้งคือช่วงหัวเนี่ยนะคะจะมีการเอนอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะอันนี้ก็คือมันจะช่วยอะไร เราจะรู้ได้อย่างชัดเจนก็คือช่วยได้มากเลยคือเวลาที่เราให้นมลูกแม่ๆเนี่ยจะเข้าใจเลยนะคะเวลาที่เราอุ้มให้นมลูกเนี่ยบางทีถ้าสมมติว่าหัวน้องอยู่ระดับเดียวกันแนวราบแบบมันจะทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการแหวะนมได้ตรงนี้มันช่วยลดแหวะนมได้นะคะเพราะว่าอย่างเวลาเราอุ้มเห็นไหมถ้าอุ้มมันก็จะเป็นแบบนี้น้องก็จะอยู่แบบนี้เราก็สามารถให้นมได้น้องก็จะอยู่เหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอนมันจะทำให้น้องเนี่ยทานนมแล้วไม่แหวะนมตรงนี้ก็จะช่วยแม่ๆได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือเนื้อผ้าเรามาดูเนื้อผ้ากันค่ะทุกคนเพราะว่า ผ้านุ่มมากคือเนื้อผ้าของเขาเนี่ยนะคะเป็นผ้าฝ้ายผสมกับผ้าคอตตอนค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีความนุ่มแล้วตัวเบาะเนี่ยจะบอกว่ามันมีความนุ่มนะเวลาที่เรากดลงไปแล้วเราจะรู้สึกได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาดผิวน้องบาดผิวลูกของเราเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการดีไซน์ของเขาเนี่ยที่มีการคิดออกมาแล้วคือดูจากสรีระของทารกอย่าง ลูกๆของเราๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือช่วงหัว หัวน้องจะอยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีความบุ๋มลงไปถ้าดูจากด้านข้างเห็นไหมมันจะมีความนูนขึ้นมาด้านหลังเนี่ย ก็คือมันจะช่วยลดเขาจะเรียกว่าอะไรอะป้องกันหัวแบนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราให้ลูกนอนแบบที่มันเป็นระนาบเดียวกันมันอาจจะทำให้ลูกเราหัวแบนได้อันนี้น่าจะเป็นความกังวลของพ่อแม่หลายๆคนส่วนตัวกลัวมากเหมือนกันนะคะก็จะมีความบุ๋มลงไปเพื่อที่จะให้หัวน้องเขามีความทุยขึ้นมาได้นะคะตรงนี้มีการออกแบบกันไว้แล้วแล้วก็สำหรับเรื่องของสีเรื่องของลายเนี่ยมีหลายสีหลายลายอันนี้ไปเลือกกันเอาเองเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะโดยส่วนตัวเลือกมาเป็นสีครีมอันนี้เป็นสีครีมลายแบบว่า มงกุฎ ให้เจ้าชายน้อยของเรา นี่นะจ๊ะเรียกว่าเป็นสีเบสิกสีครีมครีมแบบดูสะอาดสะอ้านดีนะคะก็ชอบแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่ามันมีหลายสีมากเลยลองไปดูกันได้นะคะอ่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะที่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของน้ำหนักเห็นไหมคือเบามากเบามากจริงๆน้ำหนักอยู่แค่ประมาณสองร้อยสิบกรัมนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวถ้าเอาลูกฉันมานอนแล้วจะอุ้มไม่ไหวหรืออะไรไม่ต้องกังวลตรงนั้นเพราะว่าเบามากเอาลูกมานอนปุ๊บอุ้มแล้วก็จะสบายขึ้นเพราะว่าเขามีการจัดสรรท่าทางเอาไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะนะคะนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คือเรียกว่า <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วว่าอันนี้คืออยากจะบอกว่ามันเป็นตัวช่วยของพ่อแม่มือใหม่ที่ เราอาจจะมีความเขาเรียกว่าไงเก้ๆกังๆในการอุ้มยังไม่ค่อยถนัดหรืออาจจะคุณพ่อที่แบบเวลาอุ้มลูกแล้วไม่ถนัดจริงๆมันใช้ได้หมดเลยคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่าอะไรก็แล้วแต่นะใครจะมาใช้ก็ได้เนาะคุณแม่ก็เอาให้นมได้ก็คือแล้วแต่เลยนะคะสำหรับอันนี้เรียกว่าเอามาเป็น
Okay.
ทางเลือกให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ละกันนะสำหรับแบรนด์นี้ก็ลองไปหาดูได้ค่ะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะมีแล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ราคาอ่ะเชื่อว่าหลายคนคิดคิดแล้วคิดละคิดละราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนจะมีขึ้นมีลงโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแนะนำว่าให้ลองดูตามสิ้นปีกลางปีอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะมีจัดจัดโปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าช่วงแบบสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยอ่ะลอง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 ไปดูกันละกันนะคะสำหรับ สินค้าที่จะเป็นตัวช่วยให้พ่อแม่อย่างเรานะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ แค่นี้ละกันนะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาดูถึงสินค้าที่จะเป็นตัวช่วยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อะไรกันอีกบ้างเดี๋ยวรอติดตาม ยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะสำหรับช่องของเรา SeeดูYouLike ค่ะนะคะ เราจะมากันแบบว่าคลิปต่อๆไปเป็นอะไร ติดตามกันวันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูลูกแล้วว่า เอาไปให้ลูกนอนขโมยลูกมาไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ